พระเจ้าที่รัก ท่ามกลางวิกฤตและโรคระบาดที่กำลังคุกคามผู้คนทั่วโลกอยู่ในเวลานี้ ลูกขออธิษฐานขอการปกป้องจากพระเจ้าที่ลูกเชื่อ ขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ปกคลุมลูกและพี่น้องผู้เชื่อ ลูกขอคุกเข่าลงด้วยการอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ ในสดุดีบทที่ 91 ที่บอกว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ จะทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ท่านจากกับของพรานนก และจากโรคภัยร้ายแรงนั้น พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้ง ท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืนหรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวันหรือโรคภัยที่ไล่มาในความมืดหรือโรคซึ่งทำลายในเที่ยงวัน พันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่านหมื่นคนที่มือขวาของท่านแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเรา เมื่อเขาร้องทูลเราเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา พระเจ้าพระบิดา ลูกขอกล่าวอ้างพระสัญญาของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน